โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนลงโปรแกรมนะครับ โปรแกรม uTorrent นะครับไว้โหลดไฟล์เป็นบิตนะครับ หรือว่าโหลดแบบเถื่อนๆนั่นเองนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ ก็ผมจะสอนโหลดของฟรีนะครับ จะแบบเสียตังค์จะไม่เอานะครับ ก็อย่างแรกนะครับให้ไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์ของ uTorrent นะครับ ก็ให้มากดตรงนี้นะครับ Get Torrent for Windows นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็รอนะครับ แล้วให้เราทำการดาวน์โหลดเจ้า uTorrent นะครับ เราโหลดปุ๊บเราก็ปิดหน้าเว็บไปเลยนะครับ โอเค โหลดเสร็จจะมีไฟล์แบบนี้นะครับ เขียนว่า utorrent.exe นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้ามาเพื่อเปิดนะครับ โอเค เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ แล้วทีนี้เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อาวิล่ามันจะเจอไฟล์ของ uTorrent นะครับ มันจะคิดว่าเป็นไวรัสนะครับ ก็ปิดไปนะครับ อย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับ ก็ให้เราติดตั้ง uTorrent ก่อนนะครับ ให้เราติดตั้ง uTorrent ก่อนนะครับ ให้เรากด next นะครับ โอเค next โอเค โอเคนะครับ มันจะมีแบบนี้นะครับ ให้เรากด I agree นะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นแบบสร้างไอคอนเข้า uTorrent ตรง Start Menu นะครับ ผมไม่เอานะครับ ผมจะเอาเฉพาะ Desktop นะครับ ก็กด next ตรงนี้นะครับ ให้ติ๊กออกนะครับ Start uTorrent when Windows Start up นะครับ เวลาเปิดเครื่องมานะครับ uTorrent มันจะขึ้นมาเองนะครับ ผมไม่เอานะครับ ไปนะครับ โอเค ติ๊กออกด้วยนะครับ ระวังโปรแกรมแฝงนะครับ ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ไม่งั้นจะได้โปรแกรมแฝงนะครับ ให้เรากด finish เลยนะครับ ทีนี้ก็ติดตั้ง uTorrent เสร็จนะครับ ทีนี้มาให้เรามาที่ปุ่ม Start นะครับแล้วพิมพ์ว่า uTorrent นะครับ ut นะครับ ให้เรากดเข้ามาดูนะครับ แค่นี้ครับ uTorrent ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาไว้ใช้โหลดไฟล์โหลดเกม ตัวนี้อย่าลบนะครับ เอาไว้เข้า uTorrent ได้อยู่นะครับ เนี่ยดับเบิลคลิกแล้วมันจะเข้า uTorrent นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ